อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมผู้ป่วยที่ทานคลอโรฟิลของเรานะคะ เดี๋ยวเจอกับเขาเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า ชื่ออะไรคะ
ชื่อพงพันธ์นามสกุลชัยพินิจ อยู่บ้านเกาะยายหนัก
อืม ค่ะค่ะอยู่กยหนักเนาะแล้วคุณอานี่ป่วยเป็นโรคอะไรคะถึงได้ทานคลอโรฟิลของเรา
อ่า อ๋อเป็นแผลเรื้อรังที่เท้าสองข้างเลย
สองข้างเลยเนาะ
อ่า
แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าตัดไปข้างหนึ่งแล้ว
ใช่
แล้วข้างนี้เดี๋ยวขอดูแผลหน่อยค่ะ ตอนนี้หายดีแล้วใช่ไหม
หายดีแล้ว
หายดีแล้วเนาะ
อ่า
ค่ะขอดูหน่อยนะคะ อาทานไปทานแล้วพ่นไปได้ประมาณกี่เดือน
ประมาณสัก2 เดือนได้ครับ
2 เดือนเนาะ อันนี้เป็นมานานแล้วเนาะเป็นมาประมาณ
อ่า ประมาณ6 ถึง 8 ปีอ่ะ
โหหายดีจริงๆนะ
เนี่ยหมอก็บอกจะตัดสองข้างเลยนี่เพิ่งมาเจอกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะใครแนะนำคะ
คุณอะไรอะคุณติ๋มอ่ะคุณติ๋มที่เกาะยายหนักเมียอาจารย์เอกก็น่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะตอนนี้ก็หายดีแล้วเนาะ
ครับ
ทานแค่2 เดือน
ทานด้วยพ่นด้วย
ค่ะค่ะ
แล้วก็
ตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังจะไปติดต่อเอาขาเทียม
ใช่ใช่
ขาเทียมเนาะ แล้วขานี้คุณหมอว่าจะตัดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เขาบอกถ้าดูแลไม่ดีก็จะตัดอีกข้างเพราะว่าระบบมันไม่ดีไง
โอ้ค่ะเจอ
ระบบเลือดระบบ เนี่ย
ค่ะค่ะค่ะโชค
มันเก่งไม่ได้เดี๋ยวนี้เก่งได้แล้ว